เอาถามเลยทำไมต้องเสียงดังด้วยทำไมต้องเสียงดังกับนักข่าวด้วย
ผมนี่คนอย่างนี้แหละนะ คือนิสัยผมอะเป็นอย่างนี้มาผมเป็นทหารนะเอ้อ
โอ
เป็นทหารอะไรมาเป็นทหารอะไรมา
นะ ทหารนี่หาเรื่องอะ
อะไรทหารหาเรื่อง
ฮะ
อะไรทหารหาเรื่อง
ทหารพรานไง
ทหารหาเรื่องทหารพราน มีตลกด้วย
ไม่รู้อ่ะ
เออท่านครับถามตรงๆเลยทำไมท่านต้องเข้ามา
อ่า
ทำงานเพื่อประเทศด้วย
อ้าวผมไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะฮะฮะฮะเออ
โอ
เอ้อแล้วทำไมท่านต้องยื่นมือเข้าไปช่วยชาวนาด้วย
ผมไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยฮะฮะ
อ
เอือแล้วทำไมท่านต้องเป็นนายกเองอ่ะ
ม
นะผมไม่เป็นแล้วใครจะเป็นฮะฮะฮะ
โอ้ก็มีท่านคนเดียวที่เป็นได้
เออ ใช่ใช่ใช่
เออ
เออ
เออท่านครับประชาชนคนไทยบอกวันศุกร์อย่าพูดนานได้ไหมเขาจะดูละครวันศุกร์อ่ะอย่าพูดนานได้ไหม
ไม่ได้
พูดแป๊บเดียวก็พอห้านาทีสิบนาทีก็พอ
นะ ไม่ได้นโยบายของผมผมต้องพูดนะประชาชนจะได้เข้าใจเข้าใจเปล่านะถ้าไม่ดูก็เปลี่ยนช่องอื่นไปดูช่องช่องอื่นนี่
อ่ะก็ อะไรนะ
เปลี่ยนช่องไปดูช่องอื่น
จะเปลี่ยนไปไหนเปลี่ยนไปก็เจอแต่ท่าน
ฮะ จริงเหรอ
เจอเจอทุกช่อง
จริงดิ บ้านผมมีสี่ร้อยกว่าช่องเข้าไปสามร้อยหกสิบหกยังเจอท่านเลยนะ
เอ้านึกว่ามีช่องเดียว
มีทุกช่องอ่ะท่านเอ้ย
ครับผม
นะ
อืม
อืมแต่ท่านเป็นท่านเป็นนายกผมชื่นชอบนะ
อืม
ไปเหรอ
เอาสมัยก่อนๆนี่ค่าไฟปีเท่าไหร่เดือนเดือน
โอ้ตอนนี้ค่าไฟก็ขึ้นอีกแล้ว
ค่าไฟขึ้น
อืม
ตั้งแต่ท่านมาเป็นนายกเนี่ยตอนนี้ประหยัดไฟไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
เวลาท่านพูดทีไรคนปิดทีวีทั้งประเทศ
ทำไม
เขาไปทำธุระ
ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยดูดได้ก็ดูดได้
ไอ้บ้ารายการสด
เหลืออะไรกัน
<laughs>